โอ้ย
ที่สุด ที่สุด
ให้ลั่นลมเก้าไปเลย
ที่สุด ใครก็ได้เจอได้หมดแล้ว ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Bigbike วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่อีกแล้ววันนี้ผมอยู่กับ
นอนยิ้มหวานครับผม
รีวิวแบบไม่เหมือนใครใครไม่ทำเราทำใครไม่ทำเราทำแต่เราจะโดนจับหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเอานะตอนนี้เราอยู่บนถนนร่มเกล้าเรามารีวิวรถ S1000RR
ครับ
ที่มันต้องรีวิวแบบนี้ที่มันต้องพิเศษแบบนี้ก็เพราะอะไร
เพราะว่ามันพิเศษ
1 ใน 100 full carbon รอบคันคาร์บอนนี่ทั้งคันนี่เป็นแสนนะช่วงนี้ตากล้องกูจะล่วงรถไปเนี่ย มึงก็เถิบเข้ามาหน่อยนะตอนนี้เราอยู่บนสไลด์ออนนอนดึก นะ สวัสดี เพื่อนๆโอ้โหดูเลยคนให้กำลังใจเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวขอกินน้ำหน่อย เผื่อตายไปแล้ว จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ S1000RR ปี 2017 ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า ABS Pro
ใช่ครับ
นะเป็นตัว ABS Pro มาพร้อม full carbon รอบคันชิ้นไหนที่เป็น fairing หรือพลาสติกชิ้นดำเป็นคาร์บอนทั้งหมดยกเว้นอะไร
ใช่ ยกเว้นถังน้ำมัน
สีเทาตัวนี้เนี่ยเป็นเทาถังเดียวกับลายของ R1M
ใช่ครับ
ถูกไหม
เป็นลายแอร์บัต
นะ ทีนี้ความพิเศษของปี 17 ยังไงเดี๋ยวลองไล่ดูข้างๆครับนะเราแพนตั้งแต่ข้างหน้านะไล่ไปข้างๆนะคันนี้ปั๊มล่างเนี่ยก็เป็น M4 Brembo M4 สีดำ
สีดำพี่โลโก้แดง
นะ M4 สีดำโลโก้แดงครอบเครื่องนี่ก็เป็น GB Racing
โอ้ JB Racing ด้วย
นะแล้วส่วนเกียร์โยง
นี่
มันก็เป็นเกลียว speed เลยดิ
ใช่พี่
ถูกไหม
ใช่ครับ
มาพร้อมท่อตัวนี้เป็นท่อ slip-on ไทเทเนียมนะ
อาคาโปวิก
Akrapovic แท้
อุ้ยอุ้ย
แท้นะอันนี้มีท่อออกล่างมาด้วยรีดกำลังแรงม้าได้มหาศาลมากๆนะ ถ้าฝั่งนี้เนี่ยไล่ตั้งแต่ อะไรไล่ตั้งแต่ครอบสวิงอาร์มบังโคลนหลัง
ครับ
นะ quickshifter ก็เป็น quickshifter โรงงานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ถือว่าสวยจบสมบูรณ์แบบนะสวยจบสมบูรณ์แบบคือพูดง่ายๆว่าเอาไปนี่เป็นประธานสายได้เลยนะคันนี้มาอยู่ที่ 30,000 กิโล 38,000 โล service แล้วด้วย
service แล้วด้วย
อันนี้พี่ service เองกับมือเนี่ยเห็นไหมหน้าจอขึ้น ABS Pro นะ service ครั้งต่อไปก็ 2024 นะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูดีกว่าเราจะลั่นไปบนถนนร่มเกล้า
โอ้
เฮ้ย
สุดยอด
เสียงดี เสียงดี
ไม่ยิงด้วยเหรอพี่
ลั่นจัดลั่นจัดลั่นจัด
โอ้ย
ที่สุด ที่สุด
ให้ลั่นลมเก้าไปเลย
ที่สุด ใครก็ได้เจอได้หมดแล้ว มองกันทั้งถนน มองกันทั้งถนน นะหนุ่มกรรชัยไม่ต้องเรียก
เรื่องหนุ่ม
เดี๋ยวเราไปมอบตัวเอง รถคันนี้แม่งไม่ธรรมดามารีวิวแบบไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
มารีวิวบนสไลด์มารีวิวบนถนนร่มเกล้า แล้วคนโคตรเยอะนะรถนี่เต็มถนนไปหมดนะเอาราคาพิเศษไปปกติเนี่ยปี
ครับ
2017 มันจะเปิดราคากันอยู่ที่ 500,000 กว่าถึง 600,000 กว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะช่วงนี้ S1000 เนี่ยกำลังขึ้นด้วยราคา S1000 เนี่ยกำลังขึ้นด้วยนะเอาราคานี้ไป
ราคา
499,000 บาท
499,000 บาทครับใครไม่รู้จักต้องรู้จักแล้ว
สุดนะ สุด สุด นะเบอร์โทรศัพท์บอกไว้ยังเมื่อกี้เบอร์โทรศัพท์บอกไว้ยัง
ยังพี่ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ 062-835-2742 ครับ
062-835-2742 อันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่
อาณาจักรใหม่ของเรา
อาณาจักรใหม่ของเรากำลัง renovate อยู่ นะรออีกไม่นานต้นปีนี้ได้มา เยี่ยมชมร้านเราแน่นอน นะ เอ้ยเมื่อกี้ คนผ่านไปผ่านมาเขา ถ่ายกล้องกันเต็มเลย
ก็
เราจะไปโหนกระสือ
บอกแล้วพี่ว่าใครไม่รู้จักคลิปนี้ต้องรู้จัก
นะ เบอร์โทรศัพท์บอกไปแล้วนะ
บอกแล้วพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ